สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาชมสวนหน้าบ้านกันนะครับหลังจากที่พาดูหลังบ้านกันมาแล้ว อันนี้จะเป็น สวนหน้าบ้านโดยรวมนะครับที่ถ่าย จากข้างบนระเบียงนะครับ ก็จะมีผักนะครับหลากหลายมากที่อยู่ตรงนี้นะครับ บวบถั่วต้นหอมผักชีมะเขือหน่อไม้ฝรั่ง รวมถึงมีไม้ผลด้วยนะครับที่อยู่บริเวณนี้ มีรั้วชะอมนะครับตอนนี้ก็กำลังปลูกถั่วเราจะพาดูเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นมากนะเพราะว่าเรา ชุดนี้เพิ่งเริ่มปลูกแต่ว่าก็จะมีภาพอินเสิร์ตให้พวกเราได้ดูกันว่า เราได้มีเก็บผลผลิตในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นเนี่ยครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นดินแย่ๆนะครับเราก็เลยเอาใบไม้มาถม พอมาถมไว้เนี่ยมันก็เลยดู รกๆนิดนึงนะครับแต่พอดีบังเอิญไปเจอ คนที่ทำโรงเลื่อยนะครับในหมู่บ้านนี้ ก็มีขี้เลื่อยลงมา ที่เหลือๆกองอยู่เราก็เข้าไปขอ นะครับก็มาปูโชคดีมากเลยนะครับก็ทำให้เราไม่ต้องถอนหญ้านะครับ ในบริเวณนี้จะมี ไม้ผลอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นไม้ ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้เมืองนอกนะครับเป็นแอปเปิลเป็นลูกพีช เป็นเชอร์รี่ มะเดื่อฝรั่ง นะครับที่จะอยู่หน้าบ้าน รวมทั้งลูกพลับด้วย ก็ลองทดลองปลูกนะครับว่าจะได้ผลผลิต หรือเปล่าเพราะว่าต้นไม้พวกนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราก็ปลูกรวมไปกับผักได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค้างบวบแล้วก็แฟงนะครับรวมถึงมะระก็จะเลื้อยผสมผสานกันไปเลยนะครับ ก็จะมีดอกไม้ด้วยชบาเมเปิลนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลนะครับ ซึ่งก็ โต ไม่ค่อยดีนักครับเนื่องจากดินข้างหน้าบ้านเนี่ยเป็นดินที่แฉะเราต้องทำดินเองนะครับเพื่อมาผสม ดินจะแฉะเวลาฝนตกนะครับแล้วก็จะแข็งมากเวลาหน้าแล้งดินเป็นประมาณนั้นครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นพวกจิงจูฉ่ายเป็นพริกเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ อันนี้เป็นต้นพีชนะครับ ก็โตนะครับแต่ก็มีเหลืองๆบ้าง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะครับเคล หัวไชเท้านะครับ มะระขี้นกนะครับลูกใหญ่ แล้วก็จะมีบวบแล้วก็มีบวบหอมบวบเหลี่ยมถั่วฝักยาวกำลังขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ดอกหอมเนี่ยอันนี้ถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับซึ่งเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วปลูกต่อได้ อันนี้ก็เป็นลูกพลับนะครับพลับญี่ปุ่น ซึ่งเราก็ได้ลองปลูกนะครับอันนี้ประเดี๋ยวฝรั่งเราก็ได้กินมากได้กิน เยอะนะครับก็อร่อยหวานนะครับพันธุ์อิรักกี้นะครับ ข้าวโพดก็เราก็ปลูกนะครับได้กินกันเรื่อยๆเหมือนกัน อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะครับก็ได้ทานได้บ้างแล้วนะครับ1ชุด ถั่วพูก็มีนะครับ รวมถึงดอกขจรเชอร์รี่สเปน หญ้าหวานผักบุ้งนะครับรวมถึงทุเรียนซึ่งไม่ค่อยโตนักนะครับ เอาใจยากนะครับ เพราะว่าดินมันแย่นะครับเราพยายามรดน้ำแต่ว่าไม่เป็นไรครับลองปลูกดูถ้าไม่รอดก็เดี๋ยวเราก็หาอย่างอื่นมาลง รวมถึงอะโวคาโดนะครับก็มี แม้แต่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่เราก็ลองทดลองปลูกนะครับว่า จะได้ผลไหมซึ่งก็ พอได้นะครับพอได้ยังได้ผลอยู่ รั้วก็จะมีชะอมข้างใต้ก็จะเป็นชะพูนะครับก็มีมะละกอมีชมพู่นะครับหลากหลายครับหน้าบ้านเราก็พยายามทดลองปลูกดูนะครับว่า อะไรเป็นเหมาะสมนะครับ ส่วนข้างๆบ้านนี้ก็จะเป็นฟักทองนะซึ่งก็ได้ทานนะครับแล้วก็มีแตงไทย มีมะม่วงนะครับ ก็ยาวไปถึงส่วนหลังบ้าน มีน้อยนานะครับ มะเขือม่วงมะเขือยาวนะครับมะเขือ ไข่เต่าอะไรแถวๆนี้เขาก็ปลูกอยู่บริเวณนี้เกือบทั้งหมด นะครับ ส่วนหลังบ้านก็ จะเป็น ไม้ผลนะส่วนใหญ่ครับ เพราะผักเนี่ยเราจะย้ายมาปลูกหน้าบ้านแล้วเพราะว่า สะดวกในการดูแลนะครับหลังบ้านก็จะเป็นไม้ผลซะส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเราจะมา เจาะกันในคลิปถัดไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็จะให้ดูภาพรวมนะครับเกี่ยวกับบ้านสวนที่เราเพิ่งทำมาได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เฉพาะสวนหน้าบ้านนะครับ ก็ ดีฝาหลังบ้านเนื่องจากว่าเราดินนะเราเกาะเราทำแปลงขึ้นมาแล้วก็ทำดินใหม่ลงไปก็ให้ผลผลิตดีกว่าเดิม ที่ปลูกหลังบ้านนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มีอะไรก็เม้นคุยข้างล่างแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับคนที่ทำการเกษตรหรือเพิ่งเริ่มทำหรือคนที่มีประสบการณ์ก็สามารถแนะนำได้นะครับ ขอบ